สวัสดีค่ะชนบทแดนไกล by Oley วันนี้วันอาทิตย์ ที่สิบห้า เงียบนะฮะ มีหมอก วันนี้ พาเดินออกกำลังกายเข้าป่าพี่น้อง ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า อยู่ในบ้านมา น่าจะสองอาทิตย์แล้วเนาะไม่ได้ออกป่าก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ออกกำลังกายเนาะ จริงๆเนี่ยเดินมาตามนี่ก็ได้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าฉันไม่เดินเดินป่าฉันก็ ไม่อยากเดินออกมาข้างนอก เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็ พอมีลูกค้าได้ทำงาน โอเค เดี๋ยวมีอะไร ใหม่ๆหรือว่าไปเจอ อะไรก็จะถ่ายให้ดู เนี่ย ตรงเนี่ยพี่น้อง จะเป็นแบบ ต้นราบน่ะ ที่ทุกปีที่ฉันถ่ายให้ดูดอก สีเหลืองที่เขาเอาไป สกัดเป็นน้ำมันน่ะ ใบเขาก็กินได้ แต่ว่า ฉันก็ ขี้คร้านเก็บกินเนาะ กินได้คือใบคะน้าเลยแหละจ้ะ ดูฉันใส่เสื้อดูวันนี้ หนาวอยู่พี่น้อง ใส่เสื้อสามตัวนู่นนะ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายเนาะกลัวไม่สบาย ความชอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ พี่น้อง บางคน ชอบธรรมชาติเข้าป่า <laughs> บางคน ชอบเข้าไปในเมือง เนาะ เดินห้างเดินอะไร ก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ ชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นแหละ เนาะพี่น้อง มันถึงจะมีความสุข ฉันก็ชอบ เงียบๆประมาณนี้แหละ เดิน เข้าป่าเนี่ย อากาศหนาว ต้นไม้ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้ามีเห็ด อยู่บนต้นไม้ก็จะมองเห็นชัด ดูความสวยงาม ฤดูหนาวเนาะ ธรรมชาติดู มอส ก็เต็มขอน น่าจะมีเห็ด หูหนูเนาะ เห็ดหูหนูฉันก็เจอแค่ครั้งเดียวอีกป่านึงจ้ะ ในป่านี้ยังไม่เจอเลย มืด เหมือนฝนจะตก เปียกชื้นไปหมดแล้วนี่ ก็เหมือนกับฝนตกไปแล้วแหละตอนกลางคืนเนาะ ตกแล้วก็หยุด แล้วก็มีน้ำหมอก อยู่ในบ้าน ไม่ได้ยินเสียงฝนตก <laughs> เลยไม่รู้ว่าตกตอนไหน <laughs> ความลุยของฉัน <laughs> โอ้โห เพื่ออะไรฉันก็ยังงงกับตัวฉัน <laughs> เออ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เนาะ ชอบแบบนี้แหละ ท้าทายดีพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง มีแต่แบล็คเบอร์รี่นี่นะ ฉันจะไปดูนี่นะ เห็นอยู่นี่นะ เห็นไหมเห็ด ต้นนี่ก็มี แต่ทำไมถึงเอาไม่ได้ดู รกเนาะ เห็ดหลินจือพี่น้อง เนี่ย เห็นอยู่ก็เอาไม่ได้พี่น้องเนาะข้างบนน่ะ เห็ด เทาโอ้ยดอกอย่างงามเลย แต่อยู่ในป่าเนี่ยพี่น้องเอายังไงล่ะ น่ะ น่ะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ สรุปแล้วเอาไม่ได้เลย ป่ารก เดี๋ยวจะลองเดินไปป่านี่ดู จักหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ ให้แฟนมารับหรือจะเดินกลับ ดูอีกทีนึง <laughs> ถ้าเดินกลับไหวก็จะเดินกลับเนาะ เพราะว่า ได้ออกกำลังกายดีอยู่เด้ ได้ออกมาอย่างนี้ก็ เป็นหวัด มีอาการแพ้อากาศน้ำมูกไหล แต่ก็ ร่างกายอุ่นดีเนาะ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน ทำให้ไม่ให้ป่วย คนเดินจุง ที่แวะเข้าป่านี่ <laughs> มองมาไกลๆนึกว่าแต่ เห็ดนางรมซะอีก เห็ดหลินจือสวยมากพี่น้อง เขาเก็บเอาไป ต้มเป็นชาดื่มอยู่เด้แต่ว่า ฉันไม่ได้เก็บไปเนาะ เนี่ยป่านี่นะ น่าจะมีเห็ดนางรมเจ้เนาะน่าจะ มีเห็ดเอ หูหนูเนาะดู มอส ตามขอนก็ยังสวยงาม แต่ทำไมไม่มีเชื้อ เห็ดหูหนูขึ้นเลยเนาะ <laughs> อร่อยอร่อย กินเห็ดหูหนูติดใจพี่น้อง อร่อยแบบหวานน่ะ เป็นแบบสดเนาะที่เราซื้อตามตลาดบ้านเองน่ะ เขาเก็บมา เขาตากแห้ง แล้วเวลาเขาจะเอาไปขายน่ะ เขาก็แช่ทำเป็นแบบเห็ดเห็ดสดน่ะ ก็เหมือนที่แบบเก็บมาใหม่ๆเนาะ มันก็อาจจะไม่ค่อยหวานเท่าที่เราเก็บแบบไปใหม่ๆแบบในป่าอย่างงี้เนาะ หาพยายามหาแต่เจอที่ป่าอีกป่าหนึ่งแหละ แต่วันนี้ไม่ได้เข้าไปหรอก รู้สึกว่า <laughs> เดินหลายแล้วอยากกลับบ้านแล้ว เวลาก็ ตอนนี้มันมืดเร็วนำจ้ะ ต้องกลับเนาะ พรุ่งนี้มีงาน มีลูกค้าดา เตรียมตัวทำงาน ทำอีกไม่กี่วันก็จะคริสต์มาสแล้วพี่น้อง เวลาเร็ว แต่ละปี อายุก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถ้าสุขภาพเราแข็งแรงกัน รู้สึกว่าดีแหละเนาะ ชีวิตคนเรามันไม่รู้เนาะว่าในแต่ละวันจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งเนาะ นี่แหละ ฉันหาเห็ดฉันก็ไม่ได้เห็ดดอก ถือว่าวันนี้เดินออกกำลังกายเนาะ พาพี่น้องเดินป่าในวันที่ว่าอากาศหนาวเนาะ มาดูบรรยากาศอยู่เยอรมันว่าแตกต่างจากบ้านเรายังไงเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ชีวิตในต่างแดน ถ้าเราอยู่ไหนเราปรับตัวเข้ากับพื้นที่นั้นๆได้ เราก็จะมีความสุขเนาะ ไม่ยึดติด ไม่พยายามทำตัวกลมกลืนไปกับธรรมชาติเนาะ อยู่ได้แน่นอนพี่น้อง สำหรับวันนี้เนาะ ถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้